พ่อ
ว่าไงลูก
วันนี้พ่อจะกินอะไรอย่าหนูทำให้กิน
เราทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอ
เป็นสิทำไมหนูจะทำไม่เป็นล่ะ
ทำอะไรได้บ้าง
ไข่เจียวแล้วก็มาม่าพ่อจะพ่อเลือกเอาว่าพ่อจะกินอะไร
เอ่องั้นเอาไปมาม่าแล้วกันลองทำให้พ่อทานหน่อย
โอเคเดี๋ยวหนูขอโทรหาเพื่อนให้เอาหม้อมาให้ก่อนนะ
เอาไมโครเวฟที่บ้านเราก็มีนี่ทำไมต้องใช้หม้อ
ใช้หม้อต้มแล้วมันอร่อยอ่ะ
ตามใจลูกเลยกันไป
ไปบ้านจ้าจ๋ากันไหม
เอาดีเนี่ยกำลังจะไปเอาหม้อมาคืนเลย
หิวด้วย
อุ้ยฝนตกแล้วเพื่อนจะมายังไงเนี่ย อุ้ยเพื่อนเพื่อนมาพอดีเลยไปรับเพื่อนๆดีกว่า
หิวด้วย
เออหิวด้วย
ดีนะที่ซื้อมาม่ากับไข่มา
อ้าวเพื่อนๆมากันแล้วเหรอป้าฝนตกแล้วเข้าบ้านกันเถอะ
บ้าปะดิ
โอเค
ป้าพ่อเราอยู่ข้างบนน่ะเดี๋ยวเราเรียกพ่อเอง
ไม่เป็นไรหรอก เราทำกันสามคนก็ได้
ไหนดูวัตถุดิบสิ
นี่มีสองห่อ ก็ไข่สองฟอง
อ้าวแล้วเอามาสองห่อเราจะกินอิ่มเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหยิบให้อีกเรามีเยอะ เอาอีกกี่ห่อเหรอ
หนึ่งห่อก็ได้
ต้องใช้น้ำร้อนหรอให้มันยุ่งยาก
เธอมาช่วยเราหน่อยสิเธอถือหน่อย
นายเราช่วยถือ
หนักมากเลย
ต้องถามได้ถามหน่อยทำไมถึงเธอต้องแล้วต้องเอาคิดไอ้นั่นด้วย
ก้มอีกวางตามๆเลยพอละ
พ่อ
พาพาพาระวังน้ำหก
ไม่หกหรอก
ไปเสียบปลั๊ก
เปิดไฟยังไงอะ
ก็เปิดอันนี้เปิดแล้วไงถ้ามันขึ้นอันนี้แสดงว่ามันเปิดไฟแล้ว
เรื่องนี้ดีอ่ะเดี๋ยวบอกให้แม่ซื้อมามั่งดีกว่าร้อนปะน้ำกำลังจะเดือด
รอให้น้ำเดือดแล้วเราค่อยใส่เส้น
ป้า ตอนนั้นเราไปเล่นรอกันเถอะ
โอเค
ได้เราเอาของไว้กัน
นี่
ไอ้ด้าเดี๋ยวมันจะเดือดเอง
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราดูเอง
ไปแล้วเราสองคนไปเล่นกันเถอะ
โอ๊ยโอ๊ยขอโทษน้ำเดือดยังเหรอ เดือดแล้ว มั้ง มันมีฟองอ่ะ มันน่าจะเดือดแล้วแหละ
ไปงั้นเราใส่มาม่าเลย
เร็วๆสิเดี๋ยวเราใส่อีกห่อนึง
โอเค
ไปช่วยกัน
คนละห่อ
พ่อเราคงดีใจแหละชิมก่อนแล้วค่อยเอาใส่
ไหนลองชิมหน่อยสิแต่มัน
ขอลองบ้าง
ปะ กรอบอร่อยและ
เข้ากันเลย
อืม
เอาอันนี้ออกก่อน
เดี๋ยวผงเดี๋ยวฉันกิน
ขอลองกินอีก
เอาเอาฝามาปิดสิ
เดี๋ยว เราใส่ไปทั้งหมดนี่เลยไหม จะได้อร่อย
อืมเรากินเผ็ดไม่เป็นอ่ะ
เธอก็ขยันกินสิเธอเธอโตเป็นควายแล้วนะ
ก็ ใส่แต่ผงไงไม่ต้องใส่อันนี้
เพราะว่ามัน
ก็ได้
โอ้เมื่อไหร่จะสุกเนี่ยหิวจะตายอยู่แล้ว โอ้ยหิวหิวหิว
จริงๆสุกแล้วนะน่ะ
เปิดดูอีกดีกว่า โอ้ยก็ยังไม่สุก ลองดูใหม่ดีกว่า กำลังจะสุกแล้วกำลังจะได้กินแล้ว ดูอีกดีกว่า โอ้ไม่สุกสักทีเลย
เที่ยวเปิดอยู่นั่นแหละมันจะสุกได้ยังไงเล่า
ใช่ รอคอยบ้างสิ
ก็ฉันหิวว่ะ
ไหนมาดูสิ
เขาต้องรอสามนาที
โอ้ น้ำบูดแล้วเรา
เขาต้องรอสามนาที
เดี๋ยวเราไปเอาซ่อมก่อน
ไม่รู้ครบสามนาทีหรือยัง
ควัน
โอ้กำลังจะสุกแล้วเรารีบใส่ไข่เลยไหม
โอ้ เราไม่ได้
โอเค
เราต้องใส่ผงปรุงก่อน
ใส่ไข่ก่อน
ทุกครั้งหนูจะเอ้ยทุกครั้งเราจะใส่ไข่ก่อน
เอาใส่ไข่ก่อนก็ได้
เปิดเลย โอ้ย
จะเป็นไงล่ะฉันต่อ
พอได้แล้วเดี๋ยวเปลือกมันหล่นใส่
อ่ะเทให้หน่อยไม่กล้า
โอ้ย แล้วดู
เอา
ไม่คือมัน
อู้
อ่ะทิ้งหน่อยสิ
เราให้มันสุกเองเราไม่ต้องไปตีมัน
เราให้มันสุกก่อนแล้วเราค่อยขยี้
ขยี้
ขยี้หัวใจ ให้มันเหมือนกับคนไม่รักเรา
เดี๋ยวเราไปหาจานมาใส่ก่อนนะ
โอเค
เอามาให้ฉันด้วยนะ
โอเค
ปิดฝาสิมันจะได้สุกๆฉันหิวแล้ว
โอเค
ใครจะเอาถ้วยเล็ก
ฉัน
หยิบเลย
ฉันขอถ้วยเล็กด้วย
อ่ะ
แล้วฉันเอาถ้วยอันนี้ดีกว่า
โห
โอ้อันนั้นมันใหญ่นะ
แล้วก็ส้มฉันอยากได้ส้มอันนี้
โอ้ โอ้โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ปิดกันปิดกันปิดกัน
ปิดก่อน
ปิดกันปิดกันโอ้โอ้โอ้
มันจะระมันจะไม่ระเบิดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เปิดเปิดเปิดโอ้ฟองเต็มเลย
ขยี้เลย
โอ้ ไข่จะสุกแล้ว
ขยี้เลย
ใส่ผงเลย
เดี๋ยวก่อนนะเราขอขยี้กัน
ไหนผง
นี่ไง
อ่ะ
ไปใส่
มาฉันขอใส่บ้าง
นู่น
นี่
น่ากินมาก
ชิบ
เอามาเข้ากัน
เดี๋ยวเราจะเอาอันพวกนี้ไปทิ้งนะ
อ่ะเธอแกะหน่อย
เดี๋ยวฉันไปเอากรรไกรมาแกะก่อนนะ
โอเค หุย ไม่อยู่แล้วแอบกินดีกว่า โอ้ทำไมมันยาวขนาดนี้เนี่ย ร้อน อืมอร่อยจัง เอาลวกปาก
จ้าจ๋าต้องไปเรียกพ่อด้วยดิ
เออ
ตกลงกับพ่อแล้วไม่ใช่หรอว่าจะให้พ่อกินด้วย
อืมเดี๋ยวฉันไปเรียกพ่อด้านบนก่อนนะ
โอเค
จะกินก่อนให้หมดเลย
พ่อพ่อ ทานข้าวเสร็จแล้ว
เหรอ กลิ่นหอมขึ้นไปถึงข้างบนเลย
ใช่หนูกับเพื่อนช่วยกันทำ
ได้ ช่วยกันทำสามคนเหรอ
พ่อลงมากินสิ
ไหนมาลองฝีมือหน่อยสิเก้าอี้พอกันไหม
ฝีมือ
พ่อ
ถ้าไม่พอก็ยืนกินนะ <laughs>
พ่ออยู่แล้ว
พอเนาะอ่าเอาเก้าอี้ตัวนั้นมา
เอาเก้าอี้ให้พ่อฉันด้วยสิ
เออน่าอร่อยว่ะหอมจัง
เอาพ่อ
ไหนไปดมดูดิ
อันนั้นช้อนเพื่อนหนูนะอ๋อ
อ่าหอมมากเลยโอเค
ชิมดู
เดี๋ยวพ่อตักเอง
อันนี้มาม่าที่พ่อชอบเลยนะเนี่ย
เหรอ
ถ้าวันไหนแม่กลับมาหนูจะทำให้แม่กินด้วย
อ๋อโอเคดีมากลูก
โอ้
ฟ้าใสอร่อยไหม อร่อยไหมลูก เอด้าอร่อยไหมลูก
อร่อยมากๆเลย
มากมากเลยเหรอ ภาษาอีสานคำว่าอร่อยคืออะไร
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ขอลองสักคำหน่อยสิ อืม
อร่อยไหมพ่อ
อืมนัวมากเลย อร่อยมาก
เขาบอกว่าต้มสามนาทีจะเข้มข้น
สามนาทีอ่ะอันนี้ต้มกี่นาที
ไม่รู้
สามนาทีมั้งครับ
อืมแต่ก็อร่อยนะ
ไม่โทษครับพ่อ อืมฝีมือตัวเองก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
นะ
ล้างแล้ว
อืมอร่อยไม่เห็นเผ็ดเลยนี่นะ
อืม อร่อยมาก
แค่นิดเดียว